สวัสดีค่ะ ปวิตา โตทับเที่ยงนะคะ ตอนนี้มาดูแลเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรของบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลค่ะ ก็พูดถึงภาพรวมก่อนนะคะว่า ในปี หกสี่ เนี่ยเรายอดโตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากปี ที่แล้วปี หกสาม เนี่ยยอดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้เนี่ยจะเติบโตเยอะที่สุด ก็คือยอดขายเอาจริงๆแล้วก็คือเรียกว่าได้ว่าสูงที่สุดจากวิกฤต โควิดนะคะ มันก็มีส่วนที่ช่วยทำให้ยอดขายของเราเพิ่มขึ้นนะคะ คราวนี้ในส่วนของตลาดปีหน้าเนี่ยคงเล่นตลาดที่เชิงรุกมากขึ้นนะคะ อยากจะเข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้น เนื่องมาจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะ มีการเงียบหายไปนะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะกลับมาก็คือ เจาะตลาดในแต่ละส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กลุ่ม Gen X นะคะ Gen Z แล้วก็ Gen Y นะคะ ตลาดของเราจะอยู่ที่ปลาปรุงรสนะคะ อยู่ประมาณสัก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีตลาดหอยลายอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ พระเอกของเราเนี่ยมีหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นปลาราดพริก หอยลายปรุงรสนะคะ หรือว่าเป็นปลาทอด อันนี้ก็คือว่าสามารถเปิดเราทานได้เลย หรือว่าจะไปทานคู่กับอะไรก็อร่อยนะคะ คราวนี้มันก็จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนที่เปลี่ยนไป เนื่องมาจากว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้ต้องการความรวดเร็วมากขึ้นนะคะ แล้วก็สนใจในส่วนของ สุขภาพมากขึ้น อาหารของเราเนี่ยนะคะ จริงๆก็ เป็นตอบโจทย์อยู่แล้ว เนื่องมาจากว่ามีคุณภาพสูง เขาเรียกว่าอะไร โภชนาการสูงนะคะ แล้วก็อย่างปลากระป๋องนะคะ จริงๆแล้วคนท้องคนที่รักษาสุขภาพเนี่ย สมัยก่อนเราท้องคุณหมอก็ recommend เรา เพราะว่ามีแคลเซียมสูง หรือว่าตัวหอยที่เราบอกก็คือมีธาตุเหล็กสูงนะคะ เราก็มีการพัฒนาการผลิตมากขึ้น อย่างเช่นหอยทำยังไงอาจจะเป็นอบกรอบ ไม่ได้ใช้ คือใช้วิธีการที่ทำการผลิตแล้วก็ตอบสนองสุขภาพไม่ให้ทำลายสุขภาพอะค่ะ แล้วก็คือถ้าพูดถึงสารอาหารน่ะครบอยู่แล้วแหละในในอาหารกระป๋องของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าหอยลายต่างๆเนี่ยค่ะ มันสามารถ สำหรับกลุ่มคนรักสุขภาพ สามารถเอาไปจับคู่ทานกับสลัดก็ได้นะคะ หรือว่าไปปรุงเพิ่มผักขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็จะตอบโจทย์มากขึ้นค่ะ โปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยคือชื่อชุดเสริมบุญนะคะ ก็อยากจะสร้างความสะดวกสบายในการทำบุญให้กับผู้บริโภค เชื่อว่าคนไทยกับศาสนาพุทธ การทำบุญก็คงเป็นของคู่กันนะคะ แล้วยังได้บุญสองเด้ง เพราะว่าเราจะเอาเงินส่วนหนึ่ง ที่ที่ทำที่ที่จัดจำหน่ายเนี่ยค่ะ ไปบริจาคแล้วก็ทำบุญด้วย ซึ่งจะมีเป็น ข้าวกระป๋อง เป็นปลากระป๋อง หรือว่าจะจับเซตคู่กับอาหารพร้อมทาน อย่างเช่นไข่พะโล้ มีน้ำให้ก็คือครบในหนึ่งเซตที่สามารถหยิบแล้วก็ไปร่วมทำบุญได้เลยในตอนเช้า หรือว่าจะไปตักบาตรได้เลยค่ะ ก็สำหรับภาพรวมการทำธุรกิจในปีหน้านะคะ ปุ้มปุ้ยก็คงกลับมาเล่นตลาดเชิงรุกมากขึ้นนะคะ เราจะกลับมา อยู่ในใจคน หลายๆคนผ่านช่องทางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารที่เรา จะทำให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้นนะคะ ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยเรา มีเป้าหมายว่าเราจะทำตลาดเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่มีอยู่ โดยเราจะเล่นตลาดเชิงรุกไม่ว่าจะเป็นการทำโปรโมชั่นกับทาง Modern Trade Traditional Trade นะคะ แล้วก็จะกลับมาสร้าง Brand Awareness ให้กับลูกค้ามากขึ้นค่ะ